ฟังต่อเขาเหยียบซานดัง
สโลสเลโซเซมาหาผู้สาวมือนี้บ่ได้เมาเหล้า แต่วันนี้อายเมาใจมาเพื่อสิถามความจริงมันเป็นจังใด เขาว่าเธอมีแฟนใหม่ เตรียมตัวเตรียมใจแต่งงาน น้ำตาไหลยาวผู้สาวบอกว่าแม่นแล้วหัวใจของอายปานแก้ว แตกเปรี้ยงเสียงดังกังวาน ก้มหน้าห้องไห้ บ่อายผู้ใดเดินผ่านโซเซล้มลุกคลุกคลาน กลับบ้านเหมือนคนไกลตาย ผู้บ่าวบ้านใด ทำไมถึงบังอาจจัง มาเหยียบซานดังถึงถิ่นสิ้นความเกรงใจ หลวงพ่องูเห่า มาแย่งผู้สาวเฮาไป เธอก็รู้เห็นเป็นใจ เข้าสู่ประตูวิวาห์ วันเจ้ากินดองขอร้องเอียงจักหน่อยช่วยเปิดเครื่องไฟค่อยๆอย่าปล่อยเสียงลอยลมมา บ่อยากฟังเสียงเอิ้นควันวันเจ้าวิวา แค่นี้ก็เจ็บหนักหนา เขามาเหยียบสารดังอาย ผู้บ่าวบ้านใด ทำไม ถึงบังอาจจัง มาเหยียบซานดังถึงถิ่นสิ้นความเกรงใจ หลวงพ่องูเห่า มาแย่งผู้สาวเฮาไป เธอก็รู้เห็นเป็นใจ เข้าสู่ประตูวิวา วันเจ้ากินดองขอร้องเอียงจักหน่อย ช่วยเปิดเครื่องไฟค่อยๆอย่าปล่อยเสียงลอยลมมา บ่อยากฟังเสียงเอิ้นขวัญวันเจ้าวิวาแค่นี้ก็เจ็บหนักหนา เขามาเหยียบสารดังอายเขามาเหยียบสาร ดังอาย อดใจก่อนทุกทาน เย็นไว้ก่อนอย่าหุนหันชมผลงานชาวคณะให้อวยมาเวลานี้ นี่ท่านเดียวมาตอนผมลูกแพ้วอุไรพรกำลังย้อนเข่าเลืองหมอลำดีลือกระเดืองเสียงอีสานไม่นกน้อยบ่ถอยลาเพื่อนสาลือ บ่ได้เห็นแต่ละมือคือสิขาดทั้งใจไกลหรือไกลติดตามชมจมนำหมอลำเลือง คิดทอดเสียงฝันเห็นหน้าโตแสดงดารา อยากมาพออีกคือเก่าติดตามข่าวหาบ่เศร้า โลดกะเมาบ่ได้ยานเงินนั่นโป่งบ่ทัน คนกันมาหลายหมู่บ้านหลานขอขอบพระคุณแฟนผมสุดแสนสิดีใจ อบอุ่นในหรือไทยโลน ในกระมนผมยังชื่นแม้นว่าวันหรือคืนเดือนปีง่ายได้กายผ่าน ยังบ่ลืมพระคุณทานผมต้องการอยากพ่อเห็นหน้าท่านผู้ฟัง บัดนี้หันมาจากเบื้องบางตอนผมไปหาเล่นแต่หัวเว้นบ่ทันตาวไปสืบถามตามข้าวบักบุญจันไอ้เพื่อนหลายเดือนแล้วแต่ลักหนี ความเสียใจเทื่อนี้มันสุดที่พันละนาวาสนาผู้สาวกูมึงลาเก่าไปจอย โตเลยพ้อยเป็นคนแพ้สัมผัสมีห้อยแผลติดไว้ให้หนาแดนจากมือหนึ่งกูก็ต้องแก้แค้นที่ฝังแน่นอยู่ใจ วาสนาเขากะเฮ็ดพี่ได้ไปฝันไฟบักคนจนเฮาไปวนเที่ยวจ่าเฮ็ดบ่หัวอาสาซ้ำกูของำมึงไว้แม่นถึงตายบ่ลืมง่ายตาบซัวฟ้าดินสลายมึงบ่ตายกระดูกเมียน สิเวียนขาจังสิยอม โอ้ยละนอ โอ้ยกลุ้มใจเด้มาเสียงดีแท้นอ <laughs> โอ้ย จะเด่นมาเศร้าอย่างทางกรุงไกลทิน ความแค้นยังบ่สิ้นคนิ่งเรื่องผ่านมาพยายามออกล่าสืบหาคาบอกบุญจันทร์คอสำคัญมันหนีไปกับผู้สาวผู้เฮ้าประสงค์สอน เดี๋ยวนี้จะเด็ดมาเศร้าลีกับเฮียหลีค่อยโอกาสมันบังอาจรูปหน้าโตเลยคาพอมัน หลังจากบุญบอกไฟแล้วจะเด็ดได้ร่วมหัวกันกับเฮียหลีปนครอบครัวบบุญจันทร์อยู่บ้านโนนสำราญ ขาพอมันคมขืนอีบัวตองน้องสาวมัน แล้วก็สมบัติที่ได้มากับแบ่งกันกับเฮียหลี แต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่เฮียหลียืมเงินก่อนนั้นว่าสิไปลงทุนว่าสันจนมาฮอดเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้คืนให้อยู่เงินส่วนแบ่งก็ได้ บ้ามื้อนี้ผู้ขาสิตุ่มลูกน้องแล้วก็แข็งคอกับเสียหลีเบิ่งกันนะมันคือบ่จะคืนให้แต่เงินเนี่ย แต่ว่าได้ลูกน้องใหม่มาเสด็จละผู้ขาก็ได้เสียแต้ว ว่าคือออกมาแบบเงียบๆมื้อนี้
ข่อยมามือนี่ข่อยมาแบบเข้มแข็ง
ฮะ
ข่อยมาแบบเข้มแข็ง
แต่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่ะ
สงสัยหยังผมเหรอ
ยับออกมาหนาๆพี่น้องมันบ่เห็น
อันใด ผู้จักว่ามันเบิ่งยากมานั่งใกล้หยังแท้
<laughs>
<laughs>
เนี่ยถอยเข้ามาสิจับมืออีกแล้วนะ
นั่นให้ถามนะลูกพี่
ถามยัง
ผมมาอยู่น้ำมือว่านี่ เรื่องอยู่เรื่องกินบ่ต้องห่วงเลยโอ้ยอุดมสมบูรณ์ได้กินอาหารร่วมมิตรซุมือเลย
อืม เออกะย้อนว่าเฮียหลีเลี้ยงดีตัว
เออ
แต่ว่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
สงสัยผมอย่าง
ล่องหมุนเบิ่งจากบาทเบิ่งกันนะ เอ๊ะ
ไม่อยาก
เฮาเห็นตู่เฮาคิดพ่ออยู่บ้านโน้นสำราญวะ
เอา
หน้าตาคล้ายๆกันกับตู่เฮายังแสบดากบ่ทันเศร้าอยู่ เป็นยังไงวะ
ผม ผมมีพี่น้องอยู่ตัว
ฮะ
พี่น้องคอยเป็นกระเทยอยู่บ้านโน้นสำราญนั่น
ที่หน้าตาคือกันซื่อๆอ่ะบ่ไปยังดอกว่าเจ้าตู่เป็นลูกน้องเฮาเนี่ยใส่ยังให้ใส่ไงเอ๊ะแต่ว่า
เออ เออพี่น้องกัน ซอยปรึกษาเนี่ยนี่
ว้าย อีหยังนี่คือเป็นอุ้งปุ่งจังสี่
คอยเล่นกล้ามหลายนะ
เออ
มันบ่อยู่แขนมันขึ้นเอิกบัด
อ้าว
คอยละเงืดไหล อย่าสงสัยผมเถอะ
แต่ว่า บ่สงสัยดอกบ่เพียงใส่
ให้ผมสงสัยผู้เดียวนั่นเถอะ
แต่ว่าเงินส่วนแบ่งในที่ที่เฮาป่นมากับเสือหลีอยู่บ้านโนนสำราญนะเฮาป่นครอบครัวบักบุญจันทร์มานั่นน่ะ
นั่นแล้ว
เสียหลีบ่ทันแบ่งให้เฮาอยู่เดียวนี่
ย่ามใดสิแบง
เดี๋ยวมื้อนี้สิตกลงลูกน้องคันมันบ่แบ่งให้เฮามื้อนี้เฮาสิแข่งคอกับมัน
บ่
ไปจัดการเตรียมงานไว้สิ
เตรียมงาน
สิพาลูกน้องไปเฮ็ดงานมื้อนี้
บ่ยาก
ฮะ
เดี๋ยวนี้เขากำลังเขากลุ่มกันคุยเรื่องนี่ละ
ที่
คุยเรื่องเงินส่วนแบ่งนี่ละ
อืม
แต่ว่าข่อยคือบ่ท่านในหูเรื่องน้ำ
เออเดี๋ยวสิต่อไปสิฮู้ดอก
เออเดี๋ยวข่อยไปร่วมกลุ่มกัน
ไปบอกเสือเขียวเสือมอดไว้
ข่อยไปไป
เอาก็ไปแล้วละ
บ่เฉพาะข่อยออกจากเจ้าเนาะ <laughs>
โปสีกลางลางโกยโปสีกลางลางโกยโปสีโปสีกลางลางโกยโปสีกลางลางโกย
โอ้อารมณ์ดีเนาะเพื่อนเนาะ
อ้าว จะเล็ก
ผมนี่แหละ
<laughs> ต่อเป็นยังจังมาอยู่หมกอยู่หมู่บ่ตุ่มกุมซุ่มสมุงละ เงินทองมีเป่งทุ่งกะลอยลอยลงแล้วตั้งแต่ข้าวไปป่งมังลงนางงังเริ่มออง เว้าเป่งโตเป่งตองคือว่าเก่งแท่บักหลาคือว่าเก่งแท่บักเท้าบักเข้านี่คืออยู่เฉยใช่วะฮะ
บ่ต้องเว้ามากไม่หรอกเฮียหลี
ฮะ
ส่วนแบงที่ไปปล้นครอบครัวบักกุลจันเทียนนั่นเอามา
อ้าว สวงแบ่งจังไรไอ้เฮากะแบ่งให้โตแล้วเฮากะยืมมามาเป่งไรทุ่งล่ะ
ปานนั้นว่าสิมาลงทุนลงทุน
กะลงทุ่งแล้ว
ลง ลงทุนปีเดียวว่าสิขึ้นให้ผม
อ้าวกะลงทุ่งแล้วกำไรยังเบาทางไรมีเนาะ
โอ้ยหู้แล้วเอาไปลงทุนยังนั่นน่ะ
อ่า
เทพเทพพีซีดีปลอม
นั่งละมังรวยไงไว้
รวยง่ายสตี้เลี้ยตนซาดเขาแน่ลูกแพ้ไม่ไทยนั่นน่ะ เขาว่าสิได้เปอร์เซ็นต์บ่ได้จักเทื่อมีแต่เฮียนี่ผลิตของปลอมออกไป
<laughs> เออ อาสมัยทุกมือเรียกคงเฮาแล้วมังเห็นแก่ตัวอยู่แล้ว
เห็นแก้ตัวได้แล้วจักมือหนึ่งผมสิ ให้เด็กน้อยของผมนี่ลูกน้องผมนี่ไปแจ้งตำรวจมาจับเฮียล่ะ ล่องมันเสร็จแล้ว
อ่าจะเล็กใจเย็นๆนะ
สีขึ้นให้บ่เงิน
เหลียวฟังว่าผูกสะกอง
เอ๊ะ
โอ้ยเรื่องเงินทุนเฮาหมุนเวียนการค้า ให้ตัวทำใจสาเหตุการค้าต้องมีเสียง บ่แม่นเฮาเว้าเกียงเรื่องส่วนแบ่งยอดได้กำไรนั้นกะบ่มี
ไม่ยังก่อน
ตัวสั่งมาจูจี้ให้เฮาคุ้นเครื่องใจให้อาศัยหลบพักสร้างบ่จักคุณแถ
ทวงบุญคุณแมนบอเนี่ย
ม โตมาแวะมาสนให้ดีแดดหลบฝนมันดีล้นตัวเฮาวาง สร้างบ่ฮู้จักคาเฮาเอามาสุบเลียง มันเปลืองสิ้นดอกสำใด นาง
โอ้ยเฮียเอ้ย
เม่งอ่ะ
ส่วนบุญคุณของเจ้าหรือเฮือนเศร้าบ่ได้รู้ผมก็เข้าใจอยู่ผู้ปึกหนาหนาด้านก็คือท่านเจกหลี
มันจะพูดอะไรโง่กันแฮวะ
ตัวห้านั้นห้านี่ปิ่นไปไปมาธุรกิจของบ่าวาสิรวยก็เลยเจง บ่แม่นผมนี่มาเล่งอยากลงทุนเป็นหุ้นส่วนคุณเป็นคนปันป่วนส่วนผมมาเข้าหุ้นแต่ข้าวพุ่นว่าสิรวย
รวยแน่นอน
โปรดเข้าใจอีกด้วยนี่บ่แม่นของหมู ลองเบิ่งดูคันแม่นคุณหานโกงให้สั่งลงรอไว้ มเนี่ยหลี
ไม่ยัง
ยาวาตาเจ้าของแน่หลายสู้เมื่อเด็กน้อยคนนุ่มๆขึ้นมาเขาแน่กูเฮียอีกสิบอกให้
ฮ่าฮ่าฮ่าจ่าเล็กเอ้ย วันนี้มั่งเหนือช่างไก่กังยามาเปรียบหากสีเทียบขามลุงบุงคุ้งเลี้ยงช่างบอมีแท้นาดังนาทงอีหลีลอโตลอ เฮาบ่คิดค่าเขาค่าน้ำมากะบุงหัวเดียว
ว่าย
ฮ่าฮ่า
คือมาสุกหัวกันจังซี่
ฮ่าเราเป็นไงวะ
โอ้ยยาสวาเจ้าของเป็นไงเคยถามลูกน้องเจ้าเทียบอ
เป็นไงล่ะ ถามพูดอะไรอ่ะ
เคยประชุมลูกน้องเจ้าเทียบอ
เอ้ยเงืองไหลมากกับแบงมั่งใส่ไปแล้วเงืองฝากหัวคงละกล้องละกล้องมันก็เงียบไป
เอาเจ้าสีดีบอ
เอาจังไร
คันจะว่าเฮียแน่นะ
อ่ะ
ปรึกษาลูกน้องประชุมลูกน้องเลือกหัวหน้าไม่เอาบอระวังผมกับเฮียเนี่ยเขาสิเลือกเอาไผ เสียเขียวเสียมอด
อ่ะ หรือเหยื่อยังสั่งอ่ะ
เออ
เอาไล่เลยเอาเรียกมังมา
ไม่ยาวลูกพี่
มามามา
ฮ่าฮ่า
กูสิพาเฮ็ดเสียนคนมือนี่ คือว่ามันแน่แท้ นี่มาจะสอกกองจองกองจองคืออะไรน่ะ
โยยาว
พ่อได้ยินเรียกเอิญ
เออ
ไม่
ฝ่าย่างทวนทวน
โว้นี่ก็ได้
บอก มีอันไหนเลอลูกพี่
เอา ลือคงใจอะไรลือก็บอกลูกน้องไปสิมีอะไรอ่ะ
เสียหมอด
ครับ
ระหว่างเฮียหลีกับเฮานี่ ตัวสีเลือกเอาอยู่ทั้งตัวสีอยู่ทั้งไหนระหว่างเฮากับเฮียหลีเนี่ย
โอ้ย คันแม่นให้ผมไอ้เสือหมอดเลือกเนี่ย ผมต้องเลือกคนหนุ่มไฟแรงอยู่แล้ว
ห่วยเป็นหยังคือเรียกเอาคนหนุ่มไฟแรง
เวลาเกิดเรื่องเกิดเล่าเนี่ยมันสิได้แลนหันหัน
โอ้ย
โอ้หมอนี่เขาท่าดีเว้ย
ใส่เรียนจน
เฮ้ยหัวคิกหมาหมา
เสียเขียวมึงสิอยู่กับไผ
เสียเขียว
สำหรับเรื่องแบ่งพักแบ่งผลผมว่าสิบอกกับพี่จะเด็ดโดนแล้วครับ
เออออกคมคืนบงดูยายสิพัด
เพราะว่าอยู่กับเสรีมาเนี่ยออกปล้นย่ามใดบ่เคยแบ่งส่วนแบ่งให้เฮาจักเทีย
นาน เอาจังไหนบัดนี่
พี่จะเด็ดไปทางไหนผมก็สิไปนำพี่จะเด็ดแหละครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ได้อยู่ได้กินซุมือนี่ก็ย้อนลูกพี่จะเด็ดเด็ดนะ
กินอยู่จังไดอยู่กินจังไดเดียวเนี่ยเสียแต้วอย่าเฝ้า อยู่กินเนี่ยมันคักปันไดเดียวเนี่ยเลี้ยวเบิ่งเอามาให้เท่ากินมิตรเศษอาหารจากร้านอาหารของเราน่ะมันเหลือน่ะนะ
อาเลียฮีโอ้ย
ว้าย
ไอไอเฮียหลี
โอ้ย คุกให้มังมีมังละอยากเสีย
โอ้ยมันหลงปากซื้อก็จะแม่นใกล้โพดไว้ล่ะ
ฮ่า เลี้ยวหลังเองล่ะ
อาลีอะ อาเฮียหลี
เนี่ยหลี
อ่าเฮียหลีเฮียหลี
อุ้ยเกือบออก บ่
หรือบ่ต้องผูกกับ
เออบ่ต้องห่วงเด้อ
อ่า
เสียเขียวเสียหมอดเขาไปหาพี่จะเด็ดแล้ว
แมงแล้ว
ผมยังยังเป็นคนนะ
อ่าแมงแมงแมง
เอาพี่จะเด็ดคือเก่า
อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าบ่อยากอยู่นะผู้เฒ่ามือบ้านนี่ก็ว่าเสียวอาหารร่วมมิตรมาสู้กิน
เออ
บัดเอามาแล้วจักก้อยจักต้มจักก๋วยเตี๋ยวราดหนาผสมกันมาให้เฮากินไหม
เออ
อุ้ยสลัดโพดอาหารร่วมมิตรพะนะ
ไม่ตะเคียบเดี๋ยวบัดนี้
ฮะมาแต่เก็บออกเฮ็ดว่าแม่นี่ยัง
มังกานังนาโลอันพวกโตนะมังขี่ข้างเนาะเป็นลูกน้องเลือกก็ต้องขยังขยังสิ
โอ้ย
เมื่อหากว่าแขกมากินอาหารในร่างวัวละพวกเลือกก็ต้องเป็นของร่างจางร่างซ้ำสิ
หูปากมีเอาสิเว้าก็เว้ามา
ฮะ
บ่ต้องเว้ามาก
หรือเนี่ยวะ
เออ
อ่า โอ้ยถือกจางจางฟังมันเบา ป่านคนเมาบ่มีทาง
โอ้มีแห้งเว้ยเว้ยนี่
จะเด็ดทั้งกาวาทั้งประชุมลูกน้องแถมห้องดอกใส่เฮา
เดี๋ยวบังกองน้ำเดี๋ยวบังกองน้ำ
เอ้ยเสียลีเมดบ้านเว้ายืนเศร้าลังเล วาดปีมันสวยเก๋ยันแต่เพทลายมัง เรือแห้งว่างแผ่นตมมันบ่หลงค่าลมขั้นตัวมุมกะไข่แน่ เดี๋ยวนี้ลูกน้องแปรไปเข้าข้างไฟพุ่นผู้เคยปุ่นดอกความมา ย่านมันขายขี่นารอบลากหักหลังผู้หักมีผู้สร้างมีแห่งทวีความกลุ่ม คิดที่หาทั้งสุ่มพยายามสู่คุมเอาไว้จนได้ทาง สัญชาติของหมาป่านี่แพ้บ่ได้ ขั้นไปหนาถ้าเบิ่งกู ละเด้อเท้า บักจะเล็ก และสมุงทรยกทุกคน
ไม่อยาก
พวกมึงนะมังนักเลงลุงขี้ติงกูหรอกเว้ย
อืม
เอา
ฮ่าฮ่าข้างอ้วบ่แน่จริงแหละอ้วบ่ยึงอยากมาเป็น คงเลยปังนี่หรอกเว้ย
โอ้ยจะสกุยหลายจิกเถา
บอกคุยละลือสีร้องหลีกอะไรวะ
ไม่อยาก
โอ้ยาวว่าวยาวปืนมาอ้าง
ฮ่า
ไม่อยาก
ฮะ
ลวงกังกะไรเว้ย
กูบ่ได้ย่าน
ฮะ
ผู้ไหลแหล่ลุกขึ้นมา
มึงดอก
ฮะ
ฮะ
เอาคือโจกมีดมาบัดนี่
ปืน
ปืน
เอา
มิกแมงจังไรมามึงบ่เบิ่งมาฮะ
บักเฮียหลี
อะไรวะบักจะเล็ก
จำใส่สมองมึงไว้
ฮะ
แมน
นับแต่มือนี้เป็นต้นไปกูสีบ่มาเหยียบนี่จักเถื่อ ส่วนแบ่งของกูกูถือว่าท่านให้หมาไป
เออลีแล้วเว้ยกูอยากไล่ยิ่งคำลีมาลงเดียว มึงจำไว้ให้ลีละ ถ้ามึงมาเหยียบเรื่องบ้างกูเมื่อไหร่
แมน
มึงตายยังหมาบ่มีอยากนะ
เฮียอย่าบอกอย่างสั้น
ไปเลยมึงแน่จริงไปเลย
เฮียรวยหลายแล้วเฮียได้หลายแล้วเฮียควรสิเปิดโอกาสให้ผมได้ไหม
แมน
อ่า ไปเลยพวกลือเนี่ยไปเลยอย่ามาเหยียบบังว่าเป็นเล็กหัก
โอเคเลย
ไปไอ้พวกลูกน้องทอระยก
คันพวกผมกลับมายังได้เสียงห้อยตีนพวกผมมือนั้น
อ่า อ่า
นี่ก็ได้
สักหมา
อย่า
เสียเขียว เอาจากสี่เด้อ
เอาจังไดลูกพี่
ตูไปส่งของข้องเตย
ปาด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแถวโค้งเตยนี่ยินว่าเสียเต็มคุ้มอยู่หันเนี่ย
เฮ้
เสียเต็มคุ้มอยู่หัน
เสียเตรียมมันมีประโยชน์ยัง
ให้ผมเก็บมันบ่
เออเก็บมันก็ดีคือกัน
เอออย่าไปเก็บมันมันสิบ่มีงานเฮ็ด
โอเคครับลูกพี่
โอ้ย
เดี๋ยวนี้มันกำลังตีชิงอยู่
ห่วยสงสัยว่าเพื่อนนี่เป็นสายสืบเดียวเดียวนี่
โอ้ ยบ่ข่อยบ่ดังดีปานนั้นดอก อย่ามาคืดอย่ามาสงสัยให้ข่อยสงสัยผู้เดียวกันยังละห่วย
เนี่ย ผมก็สงสัยมันคือกันบักเนี่ย
เศร้าเศร้าเศร้าอย่าไปคืด
อืม เสียหมด นำกวนเข้าไปเดี๋ยวจะพาไปเหตุงานอย่าลืมได้เอาของไปส่งข้องเตยเด้อ
โอเคลูกพี่
ไป
แล้วผมได้สิไปใส่
เออ
ผมสิให้ผมไปยัง
เอากระไปน้ำกันนี่ละ
โอ้ยขอขอโตซะ
สิไปใส่
ผมนัดหมู่ไว้ร้านอาหารอีกหม่องหนึง
สายสืบแท้ๆเนี่ย
หมอเมนอันนี้ธุระจำเป็นเลย
อหย่าง
อยากถามเขาเขาได้ยินเขาว่าเขามีพี่มีน้องอยู่นี่เขามาเล่นน้ำมูพอดีก็เลยโอกาสอยากไปคุยกับเขาเนี่ยสันดอก
ไปกับไปทตัว
แต่ว่าบ่โดนดอกบ่พอสิบนาที
ไปแบบไหน
ไปแบบน้ำตาจ้าน้อย
อยู่ในชุดไหน
อดีตรักไหปลาแดก
ไผเป็นคนลอง
ลูกแพ้ว่าสัน
เฮ้ย
ลูกแพ้
เอาผู้เบ้าแห้งๆลูกแพทย์
ลูกแพ้ว่าสัน
เออมองนี่มองออกโทรทัศน์ตัวนี้ <laughs> นี่ยืนโจโคอยู่นี่โตจริงเสียงสด
เนี่ยคอยขึ้นคอยซื้อวีซีดีไว้หลายม้วนอยู่
เออ เออคือดีแท้
คอยสิขึ้นมือนี่ละ
สิขึ้นเฮ็ดหยัง
หัวล้านโพด
ว้าเจ้าก็ได้เนาะไป
ไปแม่
วันทูที่
จวด ว้าย <laughs> ว่ามันอีหยังตอด
หยุดแค่เจ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวยังเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดขีดสนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย หากสาวหนึ่งเจ้าสวยซึ้งตรึงใจน่าดูแม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ตรวจท้องที่มาหลายปีหูจักมักใจ เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ มาวันหนึ่งตำรวจต้องปวดกะโหลกทหารบกนั่งคุยแล้วกับแม่งามคำยศร้อยโทดาวเขาโกก็แย่งดำดำไม่ทักอาสักคำเธอช่างทำตามตาตามใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดรัวร้าวเพราะหญิง เจ็บใจจริงเพราะอยากเก็ดปืนลานทรายทหารหนุ่มมาเวียนเธอก็เปลี่ยนใจ เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้ เลย หยดแค่เจ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดที่สนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย หากสาวหนึ่งเจ้าสวยซึ้งตึงใจน่าดู แม่โฉมตรูเธอเป็นลูกสาวผู้ใหญ่ตรวจท้องที่มาหลายปีหูจักมักใจ เที่ยวแวะบ้านผู้ใหญ่กินต้มไก่ประจำประจำ มาวันหนึ่งตำรวจต้องปวดกะโหลกทหารบกนั่งคุยแล้วกับแม่งามคำยศร้อยโทดาวเขาโกก็แย่งดำดำไม่ทักอายสักคำเธอช่างทำตามตาตามใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดรัวร้าวเพราะหญิงเจ็บใจจริงเพราะอยากเก็ดปืนหลังไส้ ทหารหนุ่มมาเวียนเธอก็เปลี่ยนใจ เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้เลยจับหัวใจเธอบ่ได้เลย เชื่อ